อย่าบอกใครเชียว รถจอดทาแล้วกับพี่น้องไปก่อนเด้อสวัสดีค่ะเฮ้ยอย่าบอกใครเชียว รถจอดทาแล้วกับพี่น้องไปก่อนเด้อสวัสดีค่ะ เพื่อน หักเอาแล้ว เอาไปต้มใส่ปลาเนาะพี่น้อง ต้มปลาต้มไก่ไปเฮ็ดตำ ใหญ่ค่ะหน่วยใหญ่ เอาไปต้มปลาเด้อพี่น้องเด้อมาเอาไปต้มปลาเด้อ เออพวกนั้นหน่วยอ่ะ ซื้อมาแต่ อันนี้ก็โค้งเหมือนกันค่ะ นี่ก็โค้งเหมือนกัน โอ้หน่วยใหญ่หน่วยยาวหน่วยโค้งโอ้หักเอาซะเลยนี่เห็นไหมคะเพื่อนๆจะพาไปดูมะขามฝักใหญ่ๆนะคะเพื่อนๆนี่คือมะขามฝักใหญ่ค่ะ บ่ค่อยดกคือมะขามฝักหน่อยดอกแต่ว่าปีนี้เพื่อน หักเอาแล้ว เอาไปต้มใส่ปลาเนาะพี่น้อง ต้มปลาต้มไก่ไปเฮ็ดตำซื้อมาแต่เมืองจันทร์ ฝักใหญ่เหลือเกินฝักใหญ่ค่ะฝักใหญ่ อู้ เปรี้ยวมะขามเปรี้ยวฝักใหญ่ เพื่อน หักเอาแล้ว เอาไปต้มใส่ปลาเนาะพี่น้อง ต้มปลาต้มไก่ไปเฮ็ดตำ ดกอยู่เด้อนี่เด้อเนี่ย ดกอยู่ค่ะดกอยู่ดกอยู่ เห็นบ่ฝักใหญ่นะค่ะเนาะ ฝักใหญ่ ซื้อเมืองจันทร์พุ่นค่ะ หน่วยใหญ่หน่วยยาวหน่วยโค้ง ดกอยู่เด้อนี่เด้อเนี่ย ดกอยู่ค่ะดกอยู่ดกอยู่ เห็นบ่ฝักใหญ่นะค่ะเนาะ ฝักใหญ่ ซื้อดกอยู่เด้อนี่เด้อเนี่ย ดกอยู่ค่ะดกอยู่ดกอยู่ เห็นบ่ฝักใหญ่นะค่ะเนาะ ฝักใหญ่ ซื้อดกอยู่เด้อนี่เด้อเนี่ย ดกอยู่ค่ะดกอยู่ดกอยู่ เห็นบ่ฝักใหญ่นะค่ะเนาะ ฝักใหญ่ ซื้อดกอยู่เด้อนี่เด้อเนี่ย ดกอยู่ค่ะดกอยู่ดกอยู่ เห็นบ่ฝักใหญ่นะค่ะเนาะ ฝักใหญ่ ซื้อใหญ่ค่ะหน่วยใหญ่ เอาไปต้มปลาเด้อพี่น้องเด้อมาเอาไปต้มปลาเด้อ เออพวกนั้นหน่วยอ่ะ ซื้อมาแต่ ตำมะขามแต่เคยกินบ่ใส่น้ำตาลนิดนึง ตำมะขามนั่นน่ะ แซ่บด้า ใส่ปูน้อยน้ำเออดกอยู่เด้อนี่เด้อเนี่ย ดกอยู่ค่ะดกอยู่ดกอยู่ เห็นบ่ฝักใหญ่นะค่ะเนาะ ฝักใหญ่ ซื้อใหญ่ค่ะหน่วยใหญ่ เอาไปต้มปลาเด้อพี่น้องเด้อมาเอาไปต้มปลาเด้อ เออพวกนั้นหน่วยอ่ะ ซื้อมาแต่เฮ้ยอย่าบอกใครเชียวรถจอดทาแล้วพี่น้องไปก่อนเด้อสวัสดีค่ะ จะพาไปดูมะขามฝักใหญ่ๆนะคะเพื่อนๆนี่คือมะขามฝักใหญ่ค่ะ บ่ค่อยดกคือมะขามฝักหน่อยดอกแต่ว่าปีนี้ดกอยู่เด้อนี่เด้อเนี่ย ดกอยู่ค่ะดกอยู่ดกอยู่ เห็นบ่ฝักใหญ่นะค่ะเนาะ ฝักใหญ่ ซื้อดกอยู่เด้อนี่เด้อเนี่ย ดกอยู่ค่ะดกอยู่ดกอยู่ เห็นบ่ฝักใหญ่นะค่ะเนาะ ฝักใหญ่ ซื้ออย่าบอกใครเชียวรถจอดทาแล้วพี่น้องไปก่อนเด้อสวัสดีค่ะซื้อมาแต่เมืองจันทร์ ฝักใหญ่เหลือเกินฝักใหญ่ค่ะฝักใหญ่ อู้ เปรี้ยวมะขามเปรี้ยวฝักใหญ่ หน่วยดกอยู่เด้อนี่เด้อเนี่ย ดกอยู่ค่ะดกอยู่ดกอยู่ เห็นบ่ฝักใหญ่นะค่ะเนาะ ฝักใหญ่ ซื้อจะพาไปดูมะขามฝักใหญ่ๆนะคะเพื่อนๆนี่คือมะขามฝักใหญ่ค่ะ บ่ค่อยดกคือมะขามฝักหน่อยดอกแต่ว่าปีนี้ใหญ่ค่ะหน่วยใหญ่ เอาไปต้มปลาเด้อพี่น้องเด้อมาเอาไปต้มปลาเด้อ เออพวกนั้นหน่วยอ่ะ ซื้อมาแต่ดกอยู่เด้อนี่เด้อเนี่ย ดกอยู่ค่ะดกอยู่ดกอยู่ เห็นบ่ฝักใหญ่นะค่ะเนาะ ฝักใหญ่ ซื้อใหญ่ค่ะหน่วยใหญ่ เอาไปต้มปลาเด้อพี่น้องเด้อมาเอาไปต้มปลาเด้อ เออพวกนั้นหน่วยอ่ะ ซื้อมาแต่ จะพาไปดูมะขามฝักใหญ่ๆนะคะเพื่อนๆนี่คือมะขามฝักใหญ่ค่ะ บ่ค่อยดกคือมะขามฝักหน่อยดอกแต่ว่าปีนี้ จะพาไปดูมะขามฝักใหญ่ๆนะคะเพื่อนๆนี่คือมะขามฝักใหญ่ค่ะ บ่ค่อยดกคือมะขามฝักหน่อยดอกแต่ว่าปีนี้เฮ้ยอย่าบอกใครเชียวรถจอดทาแล้วพี่น้องไปก่อนเด้อสวัสดีค่ะเพื่อน หักเอาแล้ว เอาไปต้มใส่ปลาเนาะพี่น้อง ต้มปลาต้มไก่ไปเฮ็ดตำ ตำมะขามแต่เคยกินบ่ใส่น้ำตาลนิดนึง ตำมะขามนั่นน่ะ แซ่บด้า ใส่ปูน้อยน้ำเอ้ยอย่าบอกใครเชียวรถจอดทาแล้วพี่น้องไปก่อนเด้อสวัสดีค่ะเฮ้ยอย่าบอกใครเชียวรถจอดทาแล้วพี่น้องไปก่อนเด้อสวัสดีค่ะดกอยู่เด้อนี่เด้อเนี่ย ดกอยู่ค่ะดกอยู่ดกอยู่ เห็นบ่ฝักใหญ่นะค่ะเนาะ ฝักใหญ่ ซื้อใหญ่ค่ะหน่วยใหญ่ เอาไปต้มปลาเด้อพี่น้องเด้อมาเอาไปต้มปลาเด้อ เออพวกนั้นหน่วยอ่ะ ซื้อมาแต่ดกอยู่เด้อนี่เด้อเนี่ย ดกอยู่ค่ะดกอยู่ดกอยู่ เห็นบ่ฝักใหญ่นะค่ะเนาะ ฝักใหญ่ ซื้อตำมะขามแต่เคยกินบ่ใส่น้ำตาลนิดนึง ตำมะขามนั่นน่ะ แซ่บด้า ใส่ปูน้อยน้ำเออตำมะขามแต่เคยกินบ่ใส่น้ำตาลนิดนึง ตำมะขามนั่นน่ะ แซ่บด้า ใส่ปูน้อยน้ำเออ หักเอาแล้ว เอาไปต้มใส่ปลาเนาะพี่น้อง ต้มปลาต้มไก่ไปเฮ็ดตำ อันนี้ก็โค้งเหมือนกันค่ะ นี่ก็โค้งเหมือนกัน โอ้หน่วยใหญ่หน่วยยาวหน่วยโค้งโอ้หักเอาซะเลยนี่เห็นไหมคะเพื่อนๆอย่าบอกใครเชียวรถจอดทาแล้วพี่น้องไปก่อนเด้อสวัสดีค่ะ จะพาไปดูมะขามฝักใหญ่ๆนะคะเพื่อนๆนี่คือมะขามฝักใหญ่ค่ะ บ่ค่อยดกคือมะขามฝักหน่อยดอกแต่ว่าปีนี้ใหญ่ค่ะหน่วยใหญ่ เอาไปต้มปลาเด้อพี่น้องเด้อมาเอาไปต้มปลาเด้อ เออพวกนั้นหน่วยอ่ะ ซื้อมาแต่ดกอยู่เด้อนี่เด้อเนี่ย ดกอยู่ค่ะดกอยู่ดกอยู่ เห็นบ่ฝักใหญ่นะค่ะเนาะ ฝักใหญ่ ซื้อเมืองจันทน์พุ่นค่ะ หน่วยใหญ่หน่วยยาวหน่วยโค้ง จะพาไปดูมะขามฝักใหญ่ๆนะคะเพื่อนๆนี่คือมะขามฝักใหญ่ค่ะ บ่ค่อยดกคือมะขามฝักหน่อยดอกแต่ว่าปีนี้ใหญ่ค่ะหน่วยใหญ่ เอาไปต้มปลาเด้อพี่น้องเด้อมาเอาไปต้มปลาเด้อ เออพวกนั้นหน่วยอ่ะ ซื้อมาแต่ อันนี้ก็โค้งเหมือนกันค่ะ นี่ก็โค้งเหมือนกัน โอ้หน่วยใหญ่หน่วยยาวหน่วยโค้งโอ้หักเอาซะเลยนี่เห็นไหมคะเพื่อนๆตำมะขามแต่เคยกินบ่ใส่น้ำตาลนิดนึง ตำมะขามนั่นน่ะ แซ่บด้า ใส่ปูน้อยน้ำเออ หักเอาแล้ว เอาไปต้มใส่ปลาเนาะพี่น้อง ต้มปลาต้มไก่ไปเฮ็ดตำ ดกอยู่เด้อนี่เด้อเนี่ย ดกอยู่ค่ะดกอยู่ดกอยู่ เห็นบ่ฝักใหญ่นะค่ะเนาะ ฝักใหญ่ ซื้อตำมะขามแต่เคยกินบ่ใส่น้ำตาลนิดนึง ตำมะขามนั่นน่ะ แซ่บด้า ใส่ปูน้อยน้ำเออดกอยู่เด้อนี่เด้อเนี่ย ดกอยู่ค่ะดกอยู่ดกอยู่ เห็นบ่ฝักใหญ่นะค่ะเนาะ ฝักใหญ่ ซื้อดกอยู่เด้อนี่เด้อเนี่ย ดกอยู่ค่ะดกอยู่ดกอยู่ เห็นบ่ฝักใหญ่นะค่ะเนาะ ฝักใหญ่ ซื้ออย่าบอกใครเชียวรถจอดทาแล้วพี่น้องไปก่อนเด้อสวัสดีค่ะตำมะขามแต่เคยกินบ่ใส่น้ำตาลนิดนึง ตำมะขามนั่นน่ะ แซ่บด้า ใส่ปูน้อยน้ำเออดกอยู่เด้อนี่เด้อเนี่ย ดกอยู่ค่ะดกอยู่ดกอยู่ เห็นบ่ฝักใหญ่นะค่ะเนาะ ฝักใหญ่ ซื้อตำมะขามแต่เคยกินบ่ใส่น้ำตาลนิดนึง ตำมะขามนั่นน่ะ แซ่บด้า ใส่ปูน้อยน้ำเออใหญ่ค่ะหน่วยใหญ่ เอาไปต้มปลาเด้อพี่น้องเด้อมาเอาไปต้มปลาเด้อ เออพวกนั้นหน่วยอ่ะ ซื้อมาแต่ อันนี้ก็โค้งเหมือนกันค่ะ นี่ก็โค้งเหมือนกัน โอ้หน่วยใหญ่หน่วยยาวหน่วยโค้งโอ้หักเอาซะเลยนี่เห็นไหมคะเพื่อนๆหักเอาแล้ว เอาไปต้มใส่ปลาเนาะพี่น้อง ต้มปลาต้มไก่ไปเห็ดตำ ใหญ่ค่ะหน่วยใหญ่ เอาไปต้มปลาเด้อพี่น้องเด้อมาเอาไปต้มปลาเด้อ เออพวกนั้นหน่วยอ่ะ ซื้อมาแต่เฮ้ยอย่าบอกใครเชียวรถจอดทาแล้วพี่น้องไปก่อนเด้อสวัสดีค่ะใหญ่ค่ะหน่วยใหญ่ เอาไปต้มปลาเด้อพี่น้องเด้อมาเอาไปต้มปลาเด้อ เออพวกนั้นหน่วยอ่ะ ซื้อมาแต่ จะพาไปดูมะขามฝักใหญ่ๆนะคะเพื่อนๆนี่คือมะขามฝักใหญ่ค่ะ บ่ค่อยดกคือมะขามฝักหน่อยดอกแต่ว่าปีนี้ใหญ่ค่ะหน่วยใหญ่ เอาไปต้มปลาเด้อพี่น้องเด้อ